อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจเหมือนกันเกี่ยวกับเหตุเพลิงไหม้ค่ะคุณผู้ชม โดยได้เกิดเหตุไฟไหม้ตึกแถวกลางเมืองยะลานะคะในช่วงกลางดึกที่ผ่านมา เพลิงโหมรุนแรงค่ะ สร้างความเสียหายอย่างหนัก แต่ว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็ทีมกู้ภัยค่ะ สามารถที่จะช่วยเหลือหญิงชราที่ติดอยู่ชั้น 2 ออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ โดยเมื่อเวลา 2:59 น.ของวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ ศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลาได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ตึกแถวอาคารพาณิชย์ ร้านช้างน้อย เลขที่ 63-65 ถนนสายกลาง เขตเทศบาลนครยะลา อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เพลิงค่ะได้ลุกไหม้อย่างรุนแรง ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงต่างเร่งอพยพสิ่งของและหนีเอาชีวิตรอดเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครยะลาก็ระดมรถน้ำดับเพลิงหลายคัน พร้อมด้วยทีมกู้ชีพกู้ภัยแม่กรเหนียวยะลาเข้าฉีดน้ำสกัดเพลิง ขณะเดียวกันก็ได้มีการเร่งให้ความช่วยเหลือหญิงชราที่ติดอยู่ชั้น 2 ของตึก ท่ามกลางควันไฟหนาทึบและก็ความร้อนจัด ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงค่ะ จึงสามารถลำเลียงออกมาได้สำเร็จ และนำส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลศูนย์ยะลา แพทย์และพยาบาลให้การดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมงนะคะควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้ และยังคงฉีดน้ำเพื่อป้องกันการปะทุซ้ำซึ่งขณะนี้ค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังสำรวจนะคะแล้วก็ประเมินความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวนั่นเองค่ะ